วิรชัยนะคะ ผอ.ก็ให้โอกาสหนูนะคะมาวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะพี่ๆโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เดินทางมาพบหนูนะคะ วันนี้หนูก็ไม่สบายนะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะคะ ขอบคุณผอ.มากๆนะคะผอ.
อ่ะ
เป็นคนเมืองกาญบ้านเดียวกับหนูใช่ไหมคะ
ฉันน่ะเป็นคนเมืองกาญแต่แท็กเตอร์เธอเพื่อนเมืองกาญหรือเปล่า
หนู เฮ้ยหนูต้องพูดยังไงอะหนูหนูก็เป็นคนเมืองกาญเหมือนกันค่ะ
<laughs> อ่าพอเป็นคนท่าม่วง
คน คนเมืองกาญหน้าตาดีทุกคนใช่ไหมคะผอ
ใช่เป็นคนเมืองกาญหน้าตีอ่าฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อน
ค่ะ
อ่าช่วยช่วยร้องได้นะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องวันนี้น้องก็ไม่สบายจริงๆแต่พอก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับ อ่าใครมีโทรศัพท์ฉายไฟหน่อยใครมีโทรศัพท์ฉายไฟ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่เป็นคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้คิดกันกว่านี้
จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลตาทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
จะมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสานให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของ
ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
แค่ปล่อยให้ฉัน
ดูแล
ดูแลใจเธอสักครั้ง
ในทั้งหัวใจ
ทั้งหัวใจของ
ของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
โอ้มีลูกโป่งด้วย
ค่ะ จะดีมากเลยนะคะ ถ้ามีคนโบกไม้โบกมือให้เรานะคะผอ.น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักกันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เปลี่ยนใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวอย่างรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเวรคืนที่คอยสาบให้รอยช้ำจางหาย
ให้สายได้สวยดังเดิม อ่ะช่วยกันแค่ปล่อยให้ฉัน
ดังอีกได้ไหมคะ
ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉัน
ดูแลใจเธอสักครั้ง
ทั้งหัวใจ
ของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือน
แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะผอค่ะ
ครับ
หนูเสียงไม่ได้เลยจริงๆแต่ว่า
โอ้นี่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อะไรนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าพอมาแล้วก็หนูขอร้องให้ฟังให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆผอ.อีกสักหนึ่งเพลงนะคะ
อ่าได้เพลงอะไรดี
ผอ.ช่วยหนูร้องด้วย
ได้
อีกสักหนึ่งบทเพลงเพลงวันที่ได้คำตอบค่ะ ถึงกับเกาหัวกันเลยทีเดียวนะคะ อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
อ่ะ
เอาเพลงนี้ได้ไหมเอาเพลง
เป็นไรคะ
จำได้เนี่ยนี่ก็เป็นแฟนคลับอยู่นะเพราะตอนเด็กๆเนี่ยก็เห็นต้นข้าวเขาอยู่เป็นน้องที่น่ารักมากนะช่วยคุณยายอยู่กับคุณยายแล้วก็ ไปร้องเพลงเปิดหมวก
ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นฉันให้เธอห้าสิบบาทเธอเอาคืนฉันมาเลย
อ้าวต้องผอต้องให้เพิ่มอะค่ะ
นะ
ให้
พอจะไหวไหมถ้าไหวก็ช่วยร้องนะถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเพลงดาวเรืองดาวโรย
อ๋อ
พอได้ไหม เออจำได้ว่าเพลงดาวเรืองดาวโรยนี่เป็นร้องครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้แชมป์
แต่แต่ผอช่วยหนูได้ใช่ไหมคะถ้าผอช่วยหนูหนูก็ร้อง
อ่าได้อ่าได้ได้เดี๋ยวช่วยหน่อยพอได้ไหมคุณครู
ได้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้คุณนิวหาเพลงสักครู่นะคะ อ่ามาแล้วค่ะ
อ่ามาแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้แชมป์ครั้งที่หนึ่งรายการดวลเพลงชิงทุนถ้าใครติดตาม
ค่ะ พี่พี่ พี่พี่จะรู้จักกันไหมคะเนี่ย ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อเขาเฟืองเลืองเลือ
เป็นดาราผ่านกล้องหนังสือ
เอ
เออ
ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองฉันเรืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว
ทำยืนอยู่ กันเกลียวกราว เอยด้วยข้าวสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจัง
แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา รามดาวเรืองเรียกนามแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา
รามดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เอยเรียกพี่มา ดาว สปิริตนักร้องเต็มร้อยมากนะคะ
เสียงไม่อำนวยเลยค่ะจริงๆ
ไม่เป็นไรลูกนี่เรา คือว่าเรามีสปิริตเต็มที่แล้ว
จริงๆอยากร้องเพลงให้เต็มที่กว่านี้นะคะไหนๆได้มีโอกาสมาทั้งทีแล้วเป็นครั้งแรกด้วย
พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา
นางดาวเรืองกระงามแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรือง
โดนไอ้หนุ่มแซวมาเอยเรียกพี่มา ดาว
ขอเสียงปรบมือให้คุณครูด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะอ่าน้องต้นข้าวเรียนเชิญรับรางวัลค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
อ่ามีพวงมาลัยมาแล้วนะคะมีช่อดอกไม้ด้วยอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ถ่ายภาพนิดนึงเนาะ อ่ามีช่อดอกไม้จากครูเขมจิราระวิวานด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า สำหรับพวกเราใครที่อยากมอบรางวัลมอบกำลังแรงใจให้กับน้องต้นข้าวนะคะ สามารถมามอบ อ๋อมาให้คุณครูด้วยเหรอคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูเดี๋ยวคุณครูช่วยหนูอีกสักหนึ่งบทเพลงดีไหมคะ
เพลงอะไรดีคะลูกครูจะร้องได้ไหม
หนู อยากร้องให้ได้มากที่สุดแต่เสียงหนูแบบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรับเดี๋ยวหนูรับดอกไม้ก่อน
ไม่อำนวยเลยนะคะ
โอเคค่ะเพลงอะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณครูอยู่ช่วยหนูอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะรับรับพวงมาลัยก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
เด็กสามารถมอบดอกไม้ มอบพวงมาลัย มอบกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวได้นะคะ
เพื่อนๆพี่ๆช่วยหนูร้องด้วยนะคะ
ชื่นชมน้องมากนะคะ
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
ช่วยกันร้องเลยลูก
วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน
อ้าว ขอดังกว่านี้อีก
วันนั้นมีแต่จมรักลุกคลุกคลาน วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้คุณครูคะ
อ่ะช่วยกัน อ่ะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
พี่ๆดังๆหน่อย
ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เราได้คำตอบ
เก่งมากลูกเก่งมาก
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
อ่ะใครร้องได้ช่วยน้องหน่อยเร็ว
และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
เยี่ยมมาก
วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้
วันนี้
ท่อนนี้พร้อมกันนะคะ ดังอีกได้ไหมคะ
ดังอีกดังอีก
เยี่ยมมาก และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้
เข้าใจ
ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน
วันนี้
ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้พร้อมกัน
อ่ะช่วยกัน เรานั้นได้
เสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า พี่ๆเทพศิรินทร์ร่มเกล้าทุกคนนะคะ หนูก็เป็นนักเรียนอยู่บ้านนอกนู่นเลยนะ
ขอ ขอสัมขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะน้องต้นข้าวอ่ะโอเคคุณครูขออนุญาตสัมภาษณ์แล้วกันเนาะเผื่อมี
ได้เลยค่ะคุณครู
เอฟ ซี คนใหม่ๆเขาอยากรู้จักน้องต้นข้าวมากขึ้นนะคะน้องต้นข้าวตอนนี้อยู่มไหนแล้วลูก
ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
อ่าชั้นมัธยมศึกษาปีหนึ่งขอทราบชื่อโรงเรียนหน่อย
โรงเรียน โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้คือน้องอยู่มหนึ่งเองแต่ความสามารถเกินตัวไปแล้วตอนนี้นะคะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ไหมว่าเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหมลูก
คุณ ค่ะ ร้องเพลงมาตั้งแต่หนูเริ่มพูดได้ เริ่มฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มแบบรู้เรื่องก็ก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ก็คือคนรอบข้างชอบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะย่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ด้วยความที่เขาเป็นนักร้อง แต่คุณครูขารู้ไหมคะว่าวันนี้หนูจะมาไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับการเชิญ
ค่ะ
จากท่านผอ.วีรชัยนะคะ ที่ส่งหนังสือไปหาท่านผอ.ท่านผอ.ดร.สมพงศ์นะคะผอ.
ค่ะ
หนู วันนี้หนูขอให้พี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะปรบมือให้ผอ.วีรชัยหน่อยได้ไหมจ๊ะผอ.เป็นคนบ้านเดียวกันกับหนูนะคะ
ใช
หนูขอบ่คุณผอ.มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณผอ.สมพงษ์ด้วยนะคะผอ.หนูเอง
อ่าที่
ที่
คือคือถ้าผอวีรชัย
ค่ะ
ทำหนังสือขอไปถ้าผอหนูไม่อนุญาต
ใช่ ค่ะ ใช่หนูก็ไม่ได้มา
หนูก็ไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆหนูดีใจมากที่หนูได้มา แต่หนูแอบเสียใจที่หนูทำได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเสียงมัน
ไม่เป็นไรลูกเท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วใช่ไหมคะทุกคน
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมเนี่ยกำลังใจล้นหลามเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียใจไป
พี่ๆน่ารักกันมากเลย
ใช่
ถ้ามีโอกาสหนูอยากมาใหม่นะคะ อยากมาใหม่แล้วก็มาแก้ตัวให้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
หนูสัญญาว่าถ้ามีโอกาสนะคะ หนูจะมาใหม่ แล้วก็ร้องให้เต็มศักยภาพนะคะ ร้องให้ครบหนึ่งชั่วโมงเลย เพลงเร็วๆอะไรมา
จับจับโจ๊ะโจ๊ะมาเลยใช่ไหม
ค่ะพี่ๆจะเต้นกันไหมคะ ถ้าหนูมาอีก ก็คือวันนี้น่าจะรอเต้นกันหรือเปล่า หนูไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบพยักหน้า
ใช่ใช่ก็คือที่นี่ก็คือ
ค่ะ
รอสายเอวที่นี่เขาชอบเต้นกันมาก
อ๋อ คุณครูก็ก็เหมือนแต่งชุดมารอด้วยไหมคะ
อ่าใช่ค่ะใช่วันนี้ก็คือเขาเป็นธีมเอ่อเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับละครสัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ครูไม่ครูเป็นธีมลูกทุ่งหนูเห็นไหมลูกครูเป็นคนเดียวในงานมั้งที่ไม่เหมือนใครเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วหนูก็ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ ร่มเกล้าทุกคน หนูไม่สบายจริงๆนะคะ แล้วก็เสียงไม่มีเลย แต่ว่าจะมาแก้ตัวแน่นอนนะคะ คุณครู
ค่ะค่ะ
ถ้ามีโอกาสความเหมาะสมนะคะ วันนี้หนูต้องขอบคุณผอ.วิรชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หนูต้องขออนุญาตนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องเป็นแชมป์หกสิบแปดสมัยดวลเพลงชิงทุนนะคะจากรายการโทรทัศน์นะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเก่งไหมลูก เก่งเก่งมากนะคะ เก่งมากนะคะ เป็นคนที่มีความมานะพยายาม อดทนนะคะ แล้วก็มีสปิริตของความเป็นศิลปินสูงมาก เห็นไหมคะว่าน้องไม่มีเสียงแต่น้องก็อยากจะร้องเพลงให้กับพวกเราทุกๆคนได้ฟังเยอะที่สุดเท่าที่น้องจะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องนะคะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะของน้องด้วย แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ ของน้องต้นข้าวที่วันนี้ให้เกียรติกับพวกเราโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะคะ มาร้องเพลงมาโชว์ตัวมาให้แรงบันดาลใจให้กับน้องๆพี่ๆของเราในวันนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนวันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ท่านผู้ชม แต่การชมในวันนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้จากการเป็นผู้ชมวันหนึ่งอยากจะมายืนบนเวทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆพี่